เฮ้ยสองตี้ทับเราด้วย
เออ ไว้ไว้ไว้
ลงทับนะลงทับนะ
ต้องงาน
กูลงชั้นสองกดแยกไป
ทับทับ
ให้เล่นเกมซ่อนหา
เลย
พวกนี้นะ
แค่นั้นแหละ
ตามดี
เดี๋ยวกูล่วงมาชั้นหนึ่ง
มาอยู่ข้างบน
ง่าย เล่นซ่อนหา
กูไม่เจอปืน
ว่า มีการทำโอเคคนละกัน
กูตายอ้าว
ไม่จัด
มึงไม่ตายหรอก
เออนับ
ไม่
พวกกู
สอง
มันไม่ใช่ซ่อนหาดิ
ชั้นสองไอ้ทีม
หา เออ
ชั้นสองเจ็บ
น็อกน็อก
ที่ไปโดดขึ้นสีชมพูแล้วก็
เดี๋ยวชั้นหนึ่ง
จะ
ไป
ชั้นหนึ่ง
ตาย
แล้วก็ไปล้างหน้าออกอ่ะ
ก็แค่นั้นแหละ
เย้ลูกโคตรโหดเลยว่ะ
นี่นี่
แต่กูที
น้อง
เอออ่านบอก เออเออ
กูมาปุ๊บคือ
ไม่มีใครแตะกูเลย
ก็คือกูช่วยมึงไงล่ะ
โหดเลย
เจ็ดโมงเอ้ยเออ
คือกูมาปุ๊บคือโหดเลยแค่นั้น
เจ็ดนาฬิกาก็เข้าดิ
เขากินไก่กันสองตาแล้ว
Marked a location.
ใช่ครับ
ถ้ามึงมาตอนนี้ไม่กินไก่ก็เตรียมตัวดูไว้เลยว่าใครเป็นคนพาไม่ให้กิน
กูคือกินไก่ตัวกินไก่แค่นั้น
จริง
อืม
มึงตัวเอ้ย
ก็มึงตัวกินไก่ลงไปกินในน้ำไง
มึงตัวกินไก่กันไงไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะแต่กูไม่ได้ตัวกินไก่ไง
มึงอะ
ไม่มีแฟร์
เราไป
ไปได้เฮีย
เราไปตึกแดงวะเนี่ยเราดึงเชิงอะไรเนี่ย
เออกูงงว่ะ
ไปไปน้อยน้อยน้อย
เออ
ไอ้น้อยวิ่งนำตัวแรก
พี่ขอนำพี่ขอนำ
โอ้โหกลัวเฉย
ตามไง ไอ้น้อยกูขอนำน้องพอพี่ปืนตึง
แต่มันถอยไปแล้วมั้งตึกแดงอ่ะมันมันไม่อยู่แล้ว
โอ้โหไม่มีใครแบบขาแบบ
ป่านนี้มันป่านนี้มันไป
ขานี่แบบอะไรเขาเรียกว่าตะคริวกินปะเนี่ย
ไปถึงแคนมาตินแล้วมั้ง
นี่นี่ตามมาตามมาเดี๋ยวกูเฮ้ยเดี๋ยวกูแกล้งบ้าเดินตรงๆอะไร
เฮ้ยบนตึกกู
อะไรวะตึก
บน
ข้างปะวะ
เคียอะไร
ตึกผม
ตึกข้าง
ตึกข้างเหรอ
เออ
ไอ้น้อยเฮียมั่วซั่วใช่ไหม
โอ้ยไอ้เหี้ยยิง โอ้ย
Marked a location.
จบได้ทีมเพื่อน
ไอ้น้อยชุบเลย
โอ้แล้วกูไม่มียานะใจเย็นศึกยิงกู
มันเนตมันเนต
กูก็หมดละให้มึงละ bandage first aid ยาน้ำไม่มีสักอันตอนนี้
มันอยู่มันอยู่กี่ตัว
ตัวเดียว
สองตัว
อ้าวไอ้เฮียตกลงกี่ตัว
สองตัวคือใจเย็น
มึงเล่น เล่นเล่นกันไปสามคนนะเว้ยกูมาคาสิโน
ไม่มีตะขบสู้มันวะ
คิมิโนโตชิมิคิมะโอ้โห
แล้วมันโดด
ก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่
อุ้ยหลังพี่ชาย
เออเดี๋ยววิ่งไปช่วย
มันจะซ้ำผมว่ะ
ถ้ากูวิ่งมาจากใจเย็นสอง
ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มี
Watch out!
พี่วัดหลังก็มีนะระวังสโมกให้
กูโลว่ะ
Watch out!
หน่อยเดี๋ยวพี่
น็อก
ไว้
น็อกหลังหลังแล้วหลังที่จะซ้ำอ่ะ
เฮ้ย ไม่มียาด้วย
ตรงไหนตรงไหนที่จะซ้ำเด็กหมูกรอบเหรอ
เหลือเหลือหมูกรอบอีกตัวเดียวหมูกรอบตัวเดียว
ทีมากูเพื่อนมากูดิทีมากูดิตัวนี้น็อกแล้วทีมาดิ
แต่เพื่อนแล้วมั้ง
ใจเย็นเล็กมีนะใช่ปะ
ตัวไหนอะ
น็อกไปแล้วน็อกไปแล้ว
รอแป๊บไม่ทัน
อ๋อเดี๋ยวหมูกรอบ
ตรงกูเนี่ย
น่าจะเย็นเล็กมันน็อกไปแล้วเหลือหมูกรอบมันแตะเพื่อนอยู่
เฮ้ย
เข้านี่วะ
เฮ้ยมันคานหายไปไหนวะ
ปีนเข้าตึกไปแล้ว
คานเล่นลิ้น
ผมเนตไปข้างหน้าพี่วัด ตาย
หมด อ้าวทำไมทำไมมันไม่โดนเน็ตพี่วะเมื่อกี้
เมื่อกี้มันมีตัวโดดเข้ามาไม่ใช่เหรอวะ
เออ โอ้ยเฮีย
สวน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 แตกสวนแตก
เอาเลยปะเอาเลยปะ เจ็บเจ็บ
มันไม่วัดวะ
หัวตัวหัวตัว เดินเลยเดินเลย
เอาเอาเอา อะไรวะ วางไปแล้วก็กดโทรมาแป๊บนึงนะแฟนพี่โทรมา
พริ้วคนมันพริ้ว
ออกไปแล้วเหรอ
สามตัวสามตัว
ชั้นหนึ่งมี
ชั้นหนึ่ง
น้อยมา
โอเค มันมีน้องบอกว่าเขาหน้าเหมือนชาชาชาชู
อ้าวไปไหนแล้ว
อยู่ชั้นสามตัว
โอ้ชมปลอมตีเขาทุก stream
โอ้ยเข้าไปไปปลาไปดิสัตว์
หลบดิหลบดิปืนตึงอยู่นี่ไง เชื่อมั่นดิโปรดเชื่อมั่นในกูดิเพื่อน ไอ้สัตว์ <laughs> กูจะพูดกูจะพูดนะฟังกูกูจะพูด
ไอ้เหี้ย แล้ว
มันมีสามตัว
อะไรพี่ พี่มียาปะ
มันโดดลงมาแล้วชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
พี่เปียเล่นให้หน่อย เอ้ยเราชั้นหนึ่งเลยปะ
น็อกชั้นสองน็อก น็อกสอง
เนาะ
ตาย
หมดหมด
สวยสวยสวย
เป็นไงไรสัตว์กูจะพูดกูจะพูด
กูจะพูด
ปากกามาไปอาตอตอตา
วาด
แล้วประเด็นน่ะกูอยู่ชั้นหนึ่งประเด็นกูอยู่ชั้นหนึ่งนะ
เฮ้ยแตะกูก่อน
แล้วมันซ้ำกู
กูจะพูดกูจะพูดไอ้สัตว์ แล้วมันรู้ได้ไงมึงอยู่ในห้องนั้นวะไอ้ทีม
กูไม่รู้เหมือนกันมันเป้าหมายมันชัดเจนเกิน
อาจอาจจะวิ่งหลบไง แล้วไปเจอมึง
กูสามาอยู่ห้องนี่หลบแบบ safe safe ไอ้ซัดเดินมาซ้ำกู เพื่อนกูอยู่ในจุดเสี่ยงสีแดงแม่งไม่ซ้ำ
เฮ้ยคนคนเต็มเลย จะน็อกจะน็อก
น้อย
น็อกสามเดี๋ยวเดียว
อยู่นะอยู่หลัง หมด
ไอ้น้อยเฮียมีคนถามเราเว้ยว่าเมื่อไหร่จะทำคลิปน้อง
เฮียเราแม่งสุดจัดอะ
เอาไงเอาไง แผนเรา
เมื่อไหร่เดี๋ยววะ
ใกล้หรือยังวะ
ใครใครจะเป็นสปอนเซอร์เราวะ
เอานี่เอาเฮ้ยเอาเอา เอาไอเราต้องดิวใหญ่เลยน้องเข้าใจปะคือถ้าเกิดว่าเราต้องเริ่มอ่ะเราต้องเริ่มเปิดกับดิวใหญ่เลย
เออ
จัดนี่
แล้ว
ไม่มีนี่วะ
เลยปะล่ะ เดียลองอ่ะไอ้น้อยเดี๋ยวกูไปตากล้อง
เฮ้ย ไอ้เฮียพี่พูดอย่างนี้เขาไม่เสียหายหรอวะ
อ๋อไม่ไม่ไม่โทษทีขอโทษขอโทษ เอานี่เอานี่กูรู้ละเอานี่คนนี้คนนี้ ฟังชื่อดีๆนะ
เออ
คนนี้ได้แน่
พี่ครับเรียกน้อยหน่อย
อาริน
น้อย น้อย
อะไรอะพี่
น้อย
เราเล่นพี่บาสเราเล่นไอ้เหี้ยพี่บาสไม่จะต่อยกูละ
น้อย
เออเฮียบ้านแชมป์เนี่ยใครเจ๋งๆ
คุยได้นะเข้าใจหัวเราะพี่
ไอ้น้อยมึงโชว์
เนี่ย
อะไรก็ขำเฉยๆเรื่องอะไรอ่ะเฮ้ย
ดิน้อยมึงโชว์ดิ ไอ้น้อยมึงโชว์ดิไอ้น้อยมึงโชว์ดิโชว์โชว์เสียงดังดิโชว์เก่า
อะไรวะ โชว์อะไรวะ
ดัง
เฮ้ยบ้านนี้ใครเก่าวะ
อ่าเนี่ยเห็นไหมคือตี้เรามันมีตัวตัวเก่าแค่นั้นแหละไม่มีตัวคือตึงก็รู้อยู่
เออ กูไม่เก๋านู่นรถคันเร็ว
เอ้ยรถขับรถขับเฮ้ยล่อแม่งดิ
พี่ได้ช็อก
เอาแม่งดิ
ไอ้
เอาคันหลังเอาคันหลังนะ
เอาข้างหลังข้างหลังโอเค
คันหลังก็เกาดิ เฮียคมจัด
โอ้ยเฮีย
buggy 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 buggy
ยิงให้หมดเลยยิงให้หมดน้อยมันทุกคัน
โอ้ยหัวแตกเฮียรถมันหายไปไหนวะ
เฮ้ยแล้วใครจอดเนี่ย
ยิงยิงเฮีย มาเฮีย
เออตัวเดียวพี่ชายสวนสวนสวน
หมดหมดหมด
สวนมัน
หมดแล้วส่วนแล้ว
อ๋อโอเค
แตกแล้วมันแตกแล้วตายแล้ว
<laughs>
เอารูปใหญ่ๆได้นะครับตะบัสติ่มมาเลยเออติ่มมาเลยได้นะ
เออกูติมไอ้เหี้ยง่วง
เฮ้ยบ้านนี้มีตัวหนึ่งอ่ะเขาไปช่วยมันเดี๋ยวเรามาล็อกให้
โอ้ยรถไม่มียางแตกอีก
มันวิ่งเข้าไปตัวหนึ่งบ้านเนี้ย
สวนอะไรไปหมดแล้วอ่าก็สวนเฉยๆ สวนให้รู้ไว้ว่ามีนะ
เฮ้ย
เออหายรถลอยไปแล้วเออโซนคนสี่ไปมั้ง
เฮ้ยเฮียเป็นไง ไอ้เฮีย
มันต้องอย่างนี้พี่ยิงอ่ะ
กูตึงไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยบักกี้โคตรเร็ว
เอาไงอะ
ยางแตก
วัดกันไปเลยไหมล่ะ
จะตายแล้วหลังรถหลังรถนี้
อยู่ไหนอยู่ไหน
พี่ทีมหล่อแบบ ตึงหน้าดูไม่ขาด
บ้านบ้านเนินตัวเดียวบ้าน
หล่อเท่าพี่ไหมไม่ไม่หรอกครับไม่
มึงดูบักกี้กูด้วย
เนินรถระเบิดอ่ะ
บ้านมีเหรอ
บ้านแตกด้วย
แปด
สวยมีอีกตีนึงมา
ตรงไหน
มาไหน
ถนนถนน
อ๋อมันโดดไม่ทันไอ้น้อยได้เลยไอ้เหี้ย
ไม่คันนึง
เอาวะ
ไม่
เอ้า
อ้าวไม่โดดอีก
ไอ้
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไหวปะน้อง
นะตีเลยมันไม่โดดสักคน ตรงนี้น้อยมีรถตรงจอดตรงนี้คันนึง
ไหนวะ อ่ะ เหมือนมันกลัวไม่ได้คิวยิงไม่ห่วงหลังเลย
ไอ้ตีนี้โคตรงงอ่ะ ไอ้ตีนี้คือโคตรงง
<laughs> กลัวอะไรอะครับ
ป่วยน้อยยิงมันโคตรไกลจากเขาสูงอ่ะแม่งไม่โดดสักตัว โดดไม่ทันสักตัว
เราแบบเราเจาะ
ตายหมด
เอ้ยอยู่บนยอด
ที่รถอย่างเดียวไง
โอ้มันก็ควรโดดทันปะวะ
เฮ้ยมึงล็อกเดี๋ยวกูปีน ปีนคู่ล็อกหนึ่งเอาวะ
เฮ้ยรถมาบนหัวบัสมีเมื่อกี้บนหัว น้อยมาดิ มันตัดกันเองวะน้อยมา
เอาแน่
เอา ข้างหลังยิงกูมาอีก เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้
ชิดเลย
น้อยหลังมา เล่นหลังกันมา
เฉยรถยางแตก
บาสหันมายิงหน่อยดิหน้าเป็น
เล่นกันไปสอง
โอเค
หน้าบาสโอ้โหไกลยิง
แป๊บนึง กำลังวิ่งขึ้นไป
หันมายิงกันหน่อย
ไม่เห็นว่ะเฟีย
น้อยสโมกทิ้งไว้พี่หน่อยดิแล้วก็เล่นเลย
เอาหนึ่งนะ
ล็อกให้อยู่
ผมไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ
ไม่เห็นว่ะ
พี่จะตายว่ะน้อยโดนตึงว่ะ
เฮ้ยสมองไม่มีว่ะ
มาว่ะพี่มาว่ะพี่อาพี่มีห้าลูก
เนินนี้มีน้อย
สโมกก่อนสโมกก่อนกันแล้วตาย
มากพี่
มันโดนกดน้อยแต่ได้อยู่มันโดนไกลๆกดไว้เนี่ยไอ้พวกเนี้ย
โอเค
มันอยู่กับบาสอะบาสบาสฉีกได้ยิงฟรีอะมันอยู่ตรงเนี้ยบาสตรงมาฟ้า
สองตัวเลยเนินนี้สามตัว
เดี๋ยวเดินซ้ายไปเอาแม่งเลย
ได้ยิงฟรีนะ
ฉีกไม่ได้บนยอดมี
ไม่ได้น้อยไอ้เหี้ยไอ้เข่าเนี่ยแม่งยิงเราน้อยหรือจะเดินวัดแม่งเลย
โอ้ยเฮีย
อ่ะวัดเลย
ถ้าเดินขึ้นตรงๆโดนหลังยิงอันนั้นขึ้นไปดิเดี๋ยวน้อยขึ้นไปวัดแต่พี่เล่นเร็วไกลให้
ไม่สโมกแล้ว เนาะไอ้เหี้ยกูเน็ตไว้มั่ว
สวย มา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 
บนยอดตายบนยอดตายแล้ว
หน้าผม
หมดแล้วเหรอ
เออ
นอนอยู่
ตายตายหรือไม่ตาย
ข้างหลังสามตัวมาผมสามตัว
ตาย
เอาไอ้พวกเอามานี่เอาดิไอ้พวกขี้แจมเนี่ยเฮียทนไม่ไหวแล้วกูอะเล่นกูเกือบน็อก
ไม่สามก็สี่ตีทางแล้วมั้ง
มามาน้อยร้อยพี่ดิพี่ไปกดหน้ามัน
ได้ได้ เดี๋ยวผมไปล็อกเนินหน้าให้
สโมกเลย
มาล็อกได้ละห้องน้ำตัวหนึ่งห้องน้ำไม้
วิ่งละ วิ่งวิ่งลงขวาแล้ว เกินสี่ตัวแล้วมั้ง
ล็อกหนึ่ง พี่อย่ายิงไม่โดน หัวแตกสมอง สมองซ้ายเฮียใจโลเป็นไรเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยหมดเฮียลูกหมด
ขวาน็อก
สวย ที่สุดท้ายแล้ว
น็อก
หมด แม่งโดนตัวสาม
เหลือตัวเดียวปะ
มามันเอามุมไหนยิงมาเออตัวท้ายแล้วเล่นเลย มันอยู่นอกวงอ่ะมันน่าจะตายวงน่าจะยอมตายวงว่ะคิดว่า โอ้ทิ้งระเบิดมาหาด้วย มันอยู่ซ้ายเออตรงสโมกซ้ายน้อยสโมกซ้ายไม่ใช่สโมกขวา เอออยู่ลูกนั้นนึง
ฟ้าหรือขวาวะเนี่ย
ลูกซ้ายลูกซ้ายสโมกลูกซ้าย
ก็มาดิครับนั้นๆ <laughs> ไอ้เหี้ยผมปาเนตไปมั่วๆไอ้เหี้ยไปโดนมันเฉยเลยไอ้บนหัวเราอะ เนตแม่งหลุดมือไอ้สัตว์ นิ่งเกินขอบคุณครับวันนี้มาของพี่น้อย ที่ไหนยิงเกมเออไอ้สัตว์วันนี้แม่งมาว่ะน้อง